วัสดีจ้าหญิงๆ ช่วงหน้าหนาวเฮาก็กินข้าวตากแดดกันจ้าปูดองไว้ก็มันคักจ้าพี่น้องอีหยังก็บ่แล้วตำบักหุ่งดอกจ้าพี่น้องเอ้ยเด้อจ้า
อี กิน มา
กินตำบักหุ่งต้มหอยนาจ้านาเฮาก็ไปไต่อยู่นาเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง
หอย
หลายคักหลายแน่จ้า ปีนี้หอยนาหลายแฮงเนาะจ้าปกติสิได้ซื้อเขาเจ้ากิน
ปก
แต่ว่าปีนี้เฮาไปไต่เองจ้าอีพ่อแข้วบ่มีดอกจ้า
ส่วน
แต่ว่าทุบดากมันกินเอา ผู้ใดมักดากหอยนาคือกันแน่จ้า มากินนำกัน อุ้ย เคาะม่วนขนาดเลยจ้า หอยก็อ้วนอ้วนจ้าพี่น้องากาศนั่งกินข้าวก็ลมวีวีจ้าพี่น้อง
บรรย
อุ้ย บรรยากาศดีคักดีแน่จ้า
พี่น้อง
คิดคือกันบ่จ้า ยามกินตำบักหุ่งน่ะ ต้องกินหลายๆ คนมันจั่งสิแซ่บ ผู้ใดขี่รถผ่านทางหลังสวนก็เอิ้นเขากินข้าวเบิดจ้า
อยาก
ให้เขามากินเป็นหมู่น้อยก็แตกอบๆ
เด็ก
เสาร์อาทิตย์จ้าพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนเฮาก็มีความสุขส่ำนี้ล่ะจ้า บ่ต้องการหยังหลายดอก แค่กินข้าวแซ่บนอนหลับได้เห็นหน้าพ่อกับแม่ก็มีความสุขแล้วจ้าพี่น้อง สังเกตเบิ่งอีพ่อเด้อจ้า ลาวสิกินได้บ่หลาย ลาวก็เฒ่าแฮงแล้ว ตกมาปีนี้ลาวกินข้าวน้อยหน่อยจ้า แต่ก็ถามลาวอยู่ตลอดว่าเจ้ากินข้าวแซ่บบ่พ่อ ลาวก็บอกว่าลาวกินข้าวแซ่บเด้จ้าพี่น้อง แต่ว่าลาวกินบ่ได้หลาย ลาวว่า
อยาก
ลาบงอกลาบงัวลูกก็เฮ็ดให้กินหมด แต่ว่ากินบ่ได้พอสามคำจ้าพี่น้อง ลาวว่าลาวอิ่มแหม
ส่วน
แม่ฉันนี่กินข้าวแซ่บคักจ้า ตักข้าวสองเทื่อเด้ยาย เพื่อสิอิ่มสองถ้วยใหญ่ๆ เด้ลาวกินจั่งอิ่มแม่กินข้าวแซ่บ
เห็น
เห็นแม่กินข้าวได้หลาย ฉันก็มีความสุข
แต่ลาว
ก็บ่อ้วนจักเทื่อดอกพี่น้อง สงสัยลาวเป็นซางตาแมวเป่าหื้อใดบุ ฉันว่าแม่ฉันขี้กระตือกหลายหื้อใดบุ การได้กินข้าวนำครอบครัว กินข้าวกับพ่อแม่ จั่งแม่นมันมีความสุขเนาะจ้าพี่น้องฮอดตอนสมัยที่ฉันไปเฮ็ดงานอยู่โรงงานเนาะ
คิด
ฉันคิดฮอดบ้าน คิดฮอด คิดฮอด สมัยแต่กี้โทรศัพท์ก็บ่มี ฉันนอนฮ้องไห้ซุคืนเลย เธอเชื่อบ่ ที่ฉันไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ ฉันคิดฮอดพ่อกับแม่ฉันเข้าใจเลยคนที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯน่ะ
ฉัน
เป็นหยังเขาจั่งคิดฮอดบ้านคนหนึ่งแหละที่ไปอยู่กรุงเทพฯบ่ได้
ฉันก็
ฉันบ่มักกรุงเทพฯแหมเธอ ฉันบ่มักอิหยังที่มันวุ่นวายแหม ง่ายๆก็คือฉันไปไสมาไสบ่เป็น เวลาไปอยู่กรุงเทพฯน่ะ ฉันบ่รู้หม่องสิไปไสก็บ่ส่ำบ้านเฮาดอก
อยู่ไส
อีสานนี่ล่ะมันดีสุดยอดแล้วชาติใดก็ขอเกิดเป็นคนอีสานเด้อ
เกิด
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนี่ล่ะ ฉันขอเกิดอยู่บ้านเกิดฉันอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าฉันสิได้เกิดมา
พี่น้อง
ได้พากันเกี่ยวข้าวหรือยังจ้า บ้านนี้บ่ทันได้เกี่ยวข้าวอยู่ ข้าวฉันเขียวเขียว ขี้ร้ายก็ขี้ร้าย เทิงลมเทิงหยัง พี่น้องเอ้ย ฉันสิได้กินข้าวบ่ปีนี้คิดว่าปีนี้พวกฉันอาจจะได้ซื้อข้าวกินเด้อพี่น้อง
ฉัน
เพราะว่าน้ำท่วมแหมปีนี้ แล้วก็บ่ได้ข้าวเลยจ้า บ่ออกฮวงแหม
ไผ
น้ำท่วมก็บ่ได้นำเขาเด้พี่น้อง เขาเจ้าว่ายังเห็นปลายข้าวอยู่พะเยา โอ้ ข้อยก็งึดหมู่เจ้าคือกันแหละ เห็นปลายข้าวแล้วจั่งใดเหง้ามันเน่าหมดแม่ครูบา
อัน
โอ้ย งึดหลายเด้เนาะปีนี้แหม
ปีนี้
ผู้ใดเกี่ยวข้าวได้หลายก็เอามาส่งน้องดาแหน่เด้อจ้ากินข้าวนำแหน่จ้าพี่น้องเอ้ย
ให้
เอาข้าวมาแลกปลาก็ได้จ้า ปลาเต็มสางเลยจ้าปีนี้ปลาไว้แลกข้าวจ้าพี่น้องว่าเฮ็ดนาก็นาบ่หลายคือเขาเจ้าดอกจ้า
เลี้ยง แต่
มีนาอยู่ 6 ไร่พี่น้องเอ้ยพอได้กินจ้า
เฮ็ด
บ่เคยได้ขายข้าวนำเขาจักเทื่อดอกบ้านหลังนี้ นอกจากไปเก็บฮวงข้าวเด้อ จั่งสิได้ขายนำหมู่ ปีนี้พ่อใหญ่ทอกก็สิไปหาฮวงข้าวอีกแล้ว ฉันว่าแถวบ้านเมืองแลงอีกติ แต่เด้อ พ่อฉันอายุ สิ 80 ปีแล้ว หาฮวงข้าวไปขายพู้นเด้อจ้า มาตีเองพู้นเด้ ผู้เฒ่าสมัยแต่กี้เพิ่นขยันอีหลีจ้าพี่น้อง ยอมรับเลย ขนาดเพิ่นเฒ่าปานนี้เพิ่นยังไปหาฮวงข้าวมาขายแหม แต่อยากบอกว่าห้ามก็บ่ฟังดอก ลางเทื่อก็ไปเป็นลมอยู่ท่งพู้นล่ะ เขาเจ้าได้มาส่งก็มี อู้ ฉันงึดพ่อฉัน ลาวบ่ได้ขี่รถขี่เรือขี่ลาไปเด้พี่น้อง ลาวย่างไปแหม ไปหาฮวงข้าว
นี่ล่ะจ้า
ปลาที่ว่าเอาไว้แลกข้าวนั่น มาแลกข้าวเด้อพี่น้อง ปลานิลอยู่สระนี่ล่ะจ้า อู้ มีแต่โตใหญ่ๆ เลย
ผู้ใดอยากกินปลาก็มาเด้อจ้า มาอยู่หลังสวนนำกันจ้า